เอาละค่ะ จากประเด็นเรื่องของศาลรัฐธรรมนูญนะคะผู้ฟังคะมาตามประเด็นอื่นๆกันต่อแล้วค่ะ โดยเฉพาะกับข่าวใหญ่ที่มีกันออกมาเมื่อวานนี้ในการประชุมคณะรัฐมนตรีคุณผู้ฟัง ปรากฏว่าเนี่ยนะคะมีรายงานว่าในการประชุมคณะรัฐมนตรีนั้นนะคะที่มีท่านนายกเนี่ยเป็นประธาน เมื่อการประชุมเข้าสู่ช่วงพิจารณาวาระสุดท้ายค่ะ กระทรวงยุติธรรมคุณผู้ฟังคะได้เสนอวาระจร โดยไม่มีการระบุหัวเรื่องหรือว่ารายละเอียดใดๆแล้วก็เชิญเจ้าหน้าที่และบุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องเนี่ยออกจากห้องประชุม คือเหลือแค่เพียงครม.และบุคคลที่เกี่ยวข้องอยู่พิจารณาเท่านั้น ท่ามกลางกระแสข่าวนะคะที่ระบุว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนั้นได้ร่วมกันพิจารณาวาระจรที่เกี่ยวข้องกันกับหลักเกณฑ์และเงื่อนไขในเรื่องของการขอพระราชทานอภัยโทษสำหรับบุคคลบางกรณี โดยหลังจากการประชุมครม.นะคะคุณพงษ์สวัสดิ์นิลโยธินปลัดกระทรวงยุติธรรมและก็คุณสาการเพชรนรินทร์อธิบดีกรมราชทัณฑ์นั้นก็ได้ลงมาจากห้องประชุมด้วย ก็มีรายงานโดยอ้างแหล่งข่าวนะคะระบุว่าในการหารือครั้งนี้เนี่ยมีการหารือถึงข้อท้วงติงค่ะเกี่ยวกับหลักเกณฑ์และเงื่อนไขในคดีทุจริตที่ต้องการให้เพิ่มความเข้มข้นและก็รัดกุมมากขึ้น ซึ่งนะคะเมื่อวานนี้หลังจากการประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะท่านนายกเองค่ะก็ถูกถามประเด็นนี้ด้วยเหมือนกันแต่ว่าก็ปฏิเสธที่จะตอบคำถามกับกรณีที่มีกระแสข่าวว่าในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนั้นได้มีการถกลับเกี่ยวกับวาระจรที่กระทรวงยุติธรรมนั้นเสนอหลักเกณฑ์แล้วก็เงื่อนไขในเรื่องของการขอพระราชทานอภัยโทษสำหรับบุคคลบางกรณีโดยพูดแค่เพียงสั้นๆว่าไม่พอถามย้ำนะคะว่ามีการหารือในรายละเอียดเรื่องอะไรกันบ้างหรือเปล่านายกก็ไม่ตอบคำถามคำถามนี้นะคะส่วนทางด้านของพันตำรวจเอกทวีสอดส่องค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมก็พูดถึงกรณีที่คุณทักษิณนะคะที่อยู่ระหว่างการพักโทษเนี่ยจะเข้าร่วมงานอีเวนต์เปิดมุมมองต่ออนาคตการเมืองที่คนไทยอยากเห็นเศรษฐกิจไทยจะขับเคลื่อนไปยังไงในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้ว่าสำหรับผู้ได้รับการพักโทษต้องมีเงื่อนไขห้ามไปเกี่ยวข้องกับผู้ค้ายาเสพติดหรือว่าไม่คบค้ากับผู้ต้องราชทัณฑ์อื่นและไม่สามารถเดินทางไปต่างประเทศได้การแสดงความเห็นในเรื่องใดๆเนี่ยสามารถทำได้เพราะว่าที่ผ่านมามีผู้พักโทษหลายคนก็ออกมาแสดงความเห็นผ่านสื่อมวลชนแต่ไม่ขอระบุชื่อ ผู้สื่อข่าวก็ถามถึงกรณีที่ทางคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติได้ยื่นเรื่องนะคะให้กับทางปปช.ตรวจสอบโรงพยาบาลตำรวจกรมราชทัณฑ์และผู้เกี่ยวข้องซึ่งพันตำรวจเอกทวีก็บอกว่าตอนนี้นะคะกรมราชทัณฑ์เนี่ยได้ประสานขอรายละเอียดค่ะจากทางกรรมการสิทธิ์แล้วนะคะและเท่าที่ทราบก็เป็นเรื่องกฎกระทรวงเกี่ยวกับการละเมิดสิทธิ์ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่กรมราชทัณฑ์ต้องปฏิบัติตามกฎกระทรวงและบังคับใช้ตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดโดยตามพรบราชทัณฑ์กำหนดเรือนจำนะคะมีสามแห่งด้วยกันก็คือหนึ่งในเรือนจำแล้วก็สองสถานที่คุมขังอื่นเพราะไม่อย่างนั้นจะแออัดแล้วก็สามโรงพยาบาลก็คือเรือนจำก็ยืนยันว่ากรมราชทัณฑ์เนี่ยทำหน้าที่ตามกรอบของกฎหมายแล้วเพราะว่ากฎกระทรวงได้แบ่งหน้าที่กันชัดเจนหากเป็นเรื่องของการรักษาพยาบาลไม่มีใครรู้ดีไปกว่าหมอส่วนจะมีการจำเป็นนะคะมีความจำเป็นที่จะต้องแก้ไขกฎกระทรวงต้องเข้าครม.มีมติเห็นชอบและอาจจะเชิญนะคะคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติร่วมผู้แทนมาร่วมแก้หรือไม่แต่ก็ต้องรับฟังความเห็นของประชาชนด้วยค่ะรัฐมนตรียุติธรรมว่าอย่างนี้